ละครเรื่องอยากจะรักเดี๋ยวจัดให้เป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้บทประพันธ์โดยบุตรรัตน์บุตรพรหมบทโทรทัศน์โดยบุตรรัตน์บุตรพรหมกำกับการแสดงโดยวรวิทย์ศรีสุภาพ ออกอากาศทางช่อง7ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เรื่องย่อมีอยู่ว่า เอมใจเป็นคอลัมนิสต์เจ้าของคอลัมน์คลินิกรักในนิตยสารคุณผู้หญิง รวมทั้งเจ้าของพ็อกเก็ตบุ๊กผู้ชายร้ายกว่าลิง แฉเล่ห์เหลี่ยมผู้ชายอันลือลั่น แถมเบื้องหลังเธอยังเปิดเว็บไซต์รับจัดการรักไม่จำกัดรูปแบบ เพราะอาชีพของเธอวันๆต้องคอยช่วยเหลือผู้หญิงที่ต้องเจ็บช้ำเพราะผู้ชาย เอมจึงเป็นโรคเกลียดผู้ชายเจ้าชู้ที่สุด วันหนึ่งเอมได้รับการว่าจ้างให้ไปช่วยแก้ปัญหารัก ให้กับหญิงสาวนางหนึ่งซึ่งกำลังจะสูญเสียสามี เพราะฝ่ายชายแอบไปมีเมียน้อย และกำลังจะแต่งงานกัน เอมใช้ความสามารถกระชากเจ้าบ่าวออกมาจากเจ้าสาวจนได้ ในเวลาเดียวกันอาชิตะ หนุ่มโสดเนื้อหอมแห่งปีก็มาร่วมงานพร้อมกับคู่ควงคนใหม่ ในงานเขากลายเป็นที่สนใจของผู้หญิงอีกคนจนเกิดเป็นเรื่องหึงหวงขึ้น เอมหลบหนีการตามล่าของเจ้าสาวและญาติที่โกรธแค้นพุ่งเข้าไปในรถของอาชิ ระหว่างนั้นโสภิตาอดีตนักร้องสาวชื่อดังที่อาชิกำลังจะสลัดทิ้งก็บุกมาหาอาชิ อาชิใช้เอมเป็นโล่โดยบอกว่าเอมเป็นแฟนใหม่ โสภิตาไม่เชื่อประกาศลั่นว่าอาชิจะต้องแต่งงานกับเธอ ไม่งั้นเธอจะแฉภาพลับเฉพาะระหว่างเธอกับอาชิที่เธอแอบถ่ายไว้ บังเอิญวันนั้นอาชิตะต้องไปงานเลี้ยงรุ่นต่อ แล้วไม่สามารถหาใครไปร่วมงานได้ จึงจ้างให้เอมเป็นคู่ครองคนใหม่ แต่เอมแกล้งโก่งราคาซะสูงลิบอาชิเจ็บใจมากแต่ก็ต้องยอม ในงานเลี้ยงรุ่นเพื่อนๆต่างพาคู่ครองมาโชว์ในงาน แต่คนที่เป็นเป้าสายตาก็คืออาชิและเอม โสภิตะแล่นตามมาที่งานด้วยและแสดงความเป็นเจ้าของของอาชิตะ จนออกนอกหน้า สองสาวต่างก็ชิงไหวชิงพริบไม่มีใครยอมใคร งานนี้โสภิตากลายเป็นฝ่ายหน้าแตก ส่วนเอมกลายเป็นคนดังเพราะทุกสื่อต่างจับจ้องเธอในฐานะคู่ครองคนใหม่ของอาชิตะ ไทวัฒน์คนรักของเอม พอเห็นข่าวก็เกรงว่าจะเสียคนรักให้อาชิ เลยคุกเข่าขอเอมแต่งงาน เอมเลยกลับมาปรึกษาบรรดาแม่ๆทั้งสองคน คือขวัญตาและยาใจ แม่บุญธรรมซึ่งเลี้ยงเอมมาตั้งแต่เด็ก หลังจากที่แม่แท้ๆทิ้งไป ทั้งสองต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเอมจะควรจะแต่งงานได้แล้ว เพราะไทวัฒน์ถือเป็นเจ้าของรายการโทรทัศน์ชื่อดัง แต่เอมกลับไม่แน่ใจในตัวเอง ในเวลาเดียวกันอาชิตะก็กำลังประสบปัญหาใหญ่ในชีวิตเพราะโสภิตาตามไล่เขาอย่างหนัก แถมดลยาแม่ของเขาก็เบื่อหน่ายสภาพพ่อพวงมาลัยของลูกชายเต็มที จึงยื่นคำขาดให้เขาแต่งงานกับจีจี้ลูกสาวของคุณองอาจและไส้สลา ที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ แม้รัฐมนตรีโสพลผู้เป็นพ่อจะเห็นใจลูกชาย แต่ก็ไม่กล้าขัด ฝ่ายอาชีจำใจยอมรับข้อเสนอ แต่ขอต่อรองดลยาว่าจะหาเจ้าสาวให้ได้เองภายใน3 เดือน งานนี้เดชาเพื่อนรักเลยพาอาชีไปสมัครเป็นคนขับแท็กซี่ในอู่เฮียหลง พี่ชายเพื่อตามหารักแท้ โดยมีเป้าหมายรองคือการแก้เผ็ดเอ็นใจ ผู้หญิงที่กล้าหักเหลี่ยมคาสโนวาเมืองไทยอย่างเขา หลงรักเขาให้ได้ กระบวนการตามหารักแท้ของหนุ่มเนื้อหอมแห่งปีได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การแก้เผ็ดเอมใจของอาชิตะนั้น ก็ได้ปลอมตัวเป็นนายโชคดีมีชัย คนขับรถแท็กซี่แสนซื่อที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะใจเอมให้ได้ ในขณะที่เดชาพยายามหนีใจตัวเองที่รักหมวย ทุกครั้งที่เขาเจอหมวย เขาจะต้องพูดแขวะกระแนะกระแหน่ทำให้หมวยรู้สึกต่ำต้อย อาชีรู้ใจเพื่อนจึงหาทางให้เดชาได้เจอหมวย โดยใช้ตัวเองเป็นสื่อรัก แต่หมวยดันคิดว่าอาชีมีใจให้ตัวเอง เรื่องเลยชุลมุนกันไปใหญ่ แต่แล้วจู่ๆก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ผู้หญิงคนหนึ่งมาพบเอมและบอกว่าเธอชื่อน้ำหวาน เป็นแม่ของเอมที่ทิ้งเธอไปตั้งแต่เด็ก โดยอ้างเหตุผลต่างๆ นานาให้ลูกสาวเห็นใจ และเรียกร้องจะเอาเธอไปอยู่ด้วย เอมตกใจกับความจริงที่ได้รับและเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เท่านั้นยังไม่พอน้ำหวานทำให้เรื่องวุ่นวายมากขึ้น เมื่อเธอเข้ามาก่อกวนในบ้านที่เคยอบอุ่นของเธอ ไทยวัฒน์ทนไม่ได้ที่จะเสียเอมไป จึงหลอกเอมไปเพื่อหวังทำลาย แต่เอมเอาตัวรอดได้ แถมให้บทเรียนกับเขาอย่างสาสม ไทยวัฒน์แค้นมากเลยร่วมมือกับโสภิตาทำลายทั้งคู่ ในวันมั่น อาชิตะกับจีจี้แม่จีจี้สร้อยสลาอยากให้อาชีกับจีจี้รักกันด้วยใจจริง จึงวางแผนให้โจรมาจับทั้งคู่ไปไว้ในป่า2 ต่อ 2 แต่โจรดันจับผิดตัวจับเอมไปแทน เอมกับอาชีจึงได้ใกล้ชิดกันอีกครั้ง ขณะที่อาชีได้อยู่2 ต่อ 2 กับเอมในคราบของยายแก้วหน้าม้า อาชีได้โอกาสเค้นถามความจริง แม่แก้วหน้าม้าถูกจูบจนเลี่ยงไม่ได้ จึงต้องยอมรับสารภาพความจริงว่าเธอคือเอม อาชีเสียหน้ามากที่ถูกหลอกมาตลอด จึงประชดด้วยการกลับมาเป็นนายโชคดีทำคะแนนให้เอมหลงรักเขาให้ได้ ฝ่ายเอมกลับมาถึงบ้านก็ป่วยหนัก น้ำหวานสงสารลูกเลยนัดองอาจมาเจอแล้วบอกว่าเอมเป็นลูกสาวอีกคน สร้อยสลากับจีจี้รู้เข้าก็รับไม่ได้ที่จู่ๆองอาจมีเมียเก็บไว้อีกคน ระหว่างนั้นความรักของเอมกับนายโชคดีก็งอกงามขึ้นเรื่อยๆ โดยทั้งคู่ตกลงที่จะแต่งงานกัน แต่โชคดีดันไปรู้เห็นขบวนการค้าวีซีดีหนังโป๊ของเฮียชัย พี่ชายของหมวยเข้าโดยบังเอิญ เฮียชัยเลยออกตามล่านายโชคดีเพราะกลัวโชคดีเป็นสายให้ตำรวจ ดีที่ตำรวจมาช่วยทัน เฮียชัยเลยถูกยิงตาย แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เอ็มรู้ความจริงว่าโชคดีกับอาชีเป็นคนคนเดียวกัน เอ็มเสียใจที่ถูกหลอกเลยปฏิเสธการแต่งงานอย่างไม่ใยดี หลังจากนั้นไม่นานเดชากับหมวยก็ตัดสินใจแต่งงานกัน ทั้งคู่สมหวังในความรัก แต่เพื่อนรักของเขากำลังอยู่ในสภาพคนอกหัก เดชาและหมวยจึงร่วมกันช่วยให้คู่ของอาชีและเอ็มใจลงเอยกัน สุดท้ายเอ็มจะยอมลดทิฐิเลิกน้อยใจที่เคยถูกอาชีหลอกได้หรือไม่ เรื่องราวความรักของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไร ติดตามได้ในละครเรื่องอยากจะรักเดี๋ยวจัดให้